ไสหัวไปซะไอ้แก่ตัวเหม็น บ้านราคา 70 ล้านของฉัน ไม่ใช่ที่พักคนจรจัด กฤตตะโกนด่าพ่อตาในชุดม่อฮ่อมเก่าๆ ที่หอบตะกร้าหวายมาหาลูกสาวถึงหน้าบ้านหรู เขาถ่มน้ำลายลงพื้น แล้วชี้หน้าด่าซ้ำว่า สกกระปรกสิ้นดี กลิ่นสาบความจนของแกมันลอยติดเฟอร์นิเจอร์นำเข้าของฉันหมดแล้ว กลับไปนอนข้างถนนที่เมืองกาญจน์ซะ อย่ามาทำตัวเป็นภาระให้เมียฉันต้องอายเพื่อนที่พ่อเป็นพวกชั้นต่ำ กฤตคว้าขันน้ำสาดใส่ชายชราจนเปียกโชก พร้อมหัวเราะสะใจที่เห็นคนแก่ตัวสั่น ทันใดนั้น ขบวนรถหรูสีดำนับสิบคันแล่นมาจอดพรึบ ชายชุดดำในสูทภูมิฐานนับสิบคน รีบลงมาคุกเข่ากราบพ่อเฒ่าจนหัวถึงพื้น ท่านอาจารย์สมครับ ท่านเจ้าสัวจากต่างประเทศมารอรับโฉนดที่ดินใจกลางเมืองพันล้าน ที่ท่านจะบริจาคให้การกุศลแล้วครับ อ้อม เมียของกฤตรีบวิ่งออกมากราบเท้าพ่อด้วยน้ำตาหนองหน้า พ่อเฒ่าจ้องหน้าลูกเขยปากดีด้วยแววตาเย็นยะเยือก แล้วพูดเสียงเรียบว่า ความร่ำรวยมันบังตา จนแกมองไม่เห็นหัวคน ข้าตั้งใจจะเอาเหล็กไหลมงคลเรียกทรัพย์มามอบให้เป็นมรดกชิ้นสุดท้าย แต่คนสันดานหยาบอย่างแกไม่คู่ควรแม้แต่จะมอง พ่อเฒ่าดึงสร้อยกะลาตาเดียวออกจากคอกฤตคืนมา เพียงชั่วพริบตา เสียงโทรศัพท์กฤตดังลั่น พร้อมข่าวร้ายว่า บริษัทล้มละลาย และถูกยึดทรัพย์ทุกอย่าง กฤตเข่าอ่อนทรุดลงแทบเท้าคนแก่ที่เขาเพิ่งดูถูก แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะคนเก่งที่แท้จริง เขาไม่เหยียบหัวใครเพื่อให้ตัวเองดูสูงส่ง และจำไว้ว่าเงินซื้อบ้าน